ใครที่หมดความหวังกับผมร่วง คุณกำลังมองหาอาหารเสริมที่กำลังลดผมร่วงได้จริงใช่ไหม วันนี้หมอจะมาแนะนำสามอาหารเสริมที่มีส่วนประกอบสำคัญในการบำรุงเส้นผมและลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับ มาดูกันนะครับว่ายี่ห้อไหนมีสารสกัดอะไรเด่นๆและให้ปริมาณใกล้เคียงกับค่า อาร์ ดี ไอ หรือไม่ เริ่มมาที่ตัวแรก Vista Regrow ตัวนี้นะครับมีสารสกัดที่สำคัญที่หมอชอบมากๆคือหญ้าหางม้านะครับ ตัวนี้ให้หญ้าหางม้ามาถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีไบโอตินมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมนะครับ มากกว่าค่า อาร์ ดี ไอ ต้องการถึงห้าเท่าเลย แล้วก็มีซีลีเนียมมา สามสิบห้า ไมโครกรัม ซึ่งใกล้เคียงค่า อาร์ ดี ไอ ที่ต้องการวันละ ห้าสิบห้า ไมโครกรัม แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าไบโอตินจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ช่วยเรื่องลดการผมหลุดร่วงนะครับ จะมีประโยชน์ในคนที่ขาดไบโอตินเท่านั้น ถ้าคุณไบโอตินไม่ได้ขาดการเสริมไบโอตินอาจจะไม่ได้ทำให้ผมคุณดกดำขึ้นมาได้นะครับ ส่วนซีลีเนียมก็ไม่ได้ช่วยเรื่องลดการผมหลุดร่วงได้โดยตรงเหมือนกัน สารสำคัญในการกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนมากกว่า และการดูแลสุขภาพโดยรวม ข้อเสียอย่างหนึ่งของตัวนี้คือไม่ได้ให้ zinc มานะครับ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการลดการขาดร่วงและเส้นผมแข็งแรงขึ้นสิ่งหนึ่งที่ได้เพิ่มมาโดยที่หมอก็ชอบเหมือนกันก็คือตัวสารสกัดจากตัว flaxseed นะครับให้มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเลยด้วยกัน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญของการเพิ่มโอเมก้าสามในร่างกายนะครับช่วยลดการอักเสบแล้วก็บำรุงสุขภาพโดยรวม ถ้าต้องให้คะแนนเต็มร้อยหมอให้ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับผม ตัวที่สองคือ Regenesis ของ Mega We Care นะครับ ตัวนี้ครับบอกเลยว่าให้ไบโอตินมาแน่นมาก คือให้ไบโอตินมาถึง หนึ่งพัน ไมโครกรัมนะครับ มากกว่าค่า อาร์ ดี ไอ ที่ต้องการ สามสิบ เท่าเลย และมี zinc มาสิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งก็ถือว่าเกินค่า อาร์ ดี ไอ ที่ร่างกายต้องการมาทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย ข้อเสียอย่างหนึ่งคือตัวนี้ให้หญ้าหางม้ามาน้อยมากนะครับ ให้มาเพียง สิบห้า มิลลิกรัมเท่านั้น ที่ถือว่าน้อยมากนะ เพราะงานวิจัยรองรับว่าต้องกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นบอกว่าข้อนี้อาจจะทำการบ้านมาน้อยไปหน่อย ส่วนวิตามินอื่นที่ให้มาก็จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก ครับ ช่วยในการบำรุงเส้นผมได้เหมือนกัน แล้วก็ช่วยลดความเครียดให้กับร่างกายนะ จะเป็นการบำรุงร่างกายโดยอ้อมนะครับผม ไอรอนนี่ก็เป็นตัวนึงที่สำคัญครับในการป้องกันผมหลุดร่วงนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่เสริมให้ผมหนาแน่น มีประโยชน์ในคนที่ขาดธาตุเหล็กเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไม่ขาดธาตุเหล็กการเสริมธาตุเหล็กอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ Regenesis หมอจะให้เพียงแค่ เจ็ดสิบ คะแนนเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าตัวหญ้าหางม้าเขาให้มาน้อยไปหน่อย ส่วนตัวที่สาม ตัวนี้ถ้าเทียบราคาแล้วจะแพงสุดเลยใน สาม ตัวทั้งหมดในของ ดร.พงษ์ เอ็น อาร์ เอ็กซ์ เทรน นะครับผม ตัวนี้โดดเด่นอย่างหนึ่งคือมันมีสารที่ สอง ตัวนั้นไม่ได้ให้มาคือสารสกัดจาก Apple นะครับผม ตัวนี้ให้มา สองร้อย มิลลิกรัม ซึ่งตัวนี้ก็มีงานวิจัยนะครับรองรับเรื่องผมร่วงจากฮอร์โมนนะครับผม แต่ว่างานวิจัยรองรับมาว่าต้องกิน แปดร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นวันหนึ่งอาจจะต้องกิน สี่ เม็ดนะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณเทียบเท่ากับที่งานวิจัยรองรับ สิ่งที่ให้มาไม่น้อยหน้าตัวอื่นเลยก็คือตัวนี้ให้หญ้าหางม้ามาถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอกับความต้องการนะครับ และยิ่งถ้าหากว่าคุณได้กินวันละสองเม็ดนะ คุณจะได้ปริมาณหญ้าหางม้าที่เพียงพอเลยในการลดผมหลุดร่วง นอกจากนี้ให้ zinc มา สามสิบเจ็ด มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งมากกว่าค่า อาร์ ดี ไอ ต้องการเกือบ สาม เท่าเลย แล้วก็มีไบโอตินมา เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเกินค่า อาร์ ดี ไอ มาอีก แล้วถ้าให้หมอให้คะแนนตัวนี้หมอจะให้คะแนนเยอะสุดเลย หมอจะให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ คะแนนจากร้อยนะครับผม เพราะว่ามีสารที่ให้มาครบถ้วนทุกแทบทุกตัวเลย แล้วสรุปแล้ว สาม ยี่ห้อนี้ที่หมอแนะนำมานี่มีส่วนประกอบสำคัญมากๆในการบำรุงเส้นผมและลดการหลุดร่วงของผมได้นะครับผม ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะตามราคาที่ให้นะครับ ยังไงลองเลือกดูสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อคุณดูนะครับผม แล้วคุณล่ะตอนนี้กินอะไรอยู่ ลองคอมเมนต์บอกหมอมาหน่อยนะครับ